Jesus มันอาจจะดูน้อยนะแต่ว่าโหผมไม่ได้ทำคลิปบ่อยขนาดนั้นไงผมทำคลิปแบบนานๆแบบนานๆที่จะทำแบบว่าเหมือนแบบนานๆนี่สึนามิจะเกิดอะแบบนั้นอะแล้วผมก็มากลับมาดูอุ้ย505เลยเว้ย ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆนะฮะที่ติดตามนะฮะมันเป็นแรงบันดาลใจมหาศาลที่จะทำให้เราแบบอยากทำต่อไปนะขอบคุณจริงๆแล้วผมจะพูดถึงการติดตามกับการกดไลค์นะการกดไลค์ไม่ได้แบบว่ามียอดไลค์1ล้านแล้วไปแลกเงินได้ 1,000 ไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยยิ่งคุณกดไลค์คลิปเนี่ยมันก็จะไปแสดงให้คนอื่นไปแชร์คนอื่นทำให้ช่องนั้นนะโตขึ้นไปอีกนะครับทำให้ช่องช่องหนึ่งโตขึ้น เพียงแค่กดไลค์แค่นี้ มัน เอาจริงๆอ่ะถ้าคุณชอบหรือคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่ามันชอบแล้วกดไลค์ด้วยละกันนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้มันได้เกินพันก่อนสิ้นปีแล้วก็ผมจะตั้งใจทำคลิปละกันเพราะว่ามันมา505แล้วผมจะพยายามตั้งใจทำคลิปละกันนะ <laughs> กดติดตามกดไลค์ด้วยละกันนะฮะกินไม่ได้แต่ว่ามันช่วยทำให้ช่องมันโตขึ้นไปได้นะครับ